บรรยากาศดีมากนะครับเนี่ย โอ้เสียงคลื่น โอ้รถเอ้ยรถ เจ้าแม่กวนอิมนะครับ อ๋อหันหน้าออกหน้า ออกท้องทะเลนะครับ นี่จะเป็น พ่อทันใจนะครับ โอ้สวยงดงาม สัญญาณแจ้งเตือนความปลอดภัยมันมีธงนะมีธงบอกนะครับเป็นธง บอกว่า ระดับความปลอดภัยนะครับปกติสีเขียว สีเหลืองระมัดระวังสลับขาวนะครับเพื่อนๆสวยนะครับนี่ศรีราชา สวัสดีผู้ติดตามรับชมนะครับนาอุ๋ยกินกระเที่ยวนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ศรีราชานะครับจังหวัดชลบุรี นะครับตอนนี้ที่นาอุ๋ยอยู่นี่ก็เป็นบริเวณของเกาะ ลอยนะครับศรีราชา ดูน้ำทะเลนะ ทางหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นนี่จะเป็นเรือที่ไว้ข้ามฟากนะครับระหว่างเกาะลอยศรีราชาไปที่เกาะสีชังนะครับ แม่น้ำทะเลกำลังขึ้นนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสองโมงนะครับ อ่าทางนู้นก็จะเป็นในตัวอำเภอ ของศรีราชานะครับ จะพาเพื่อนๆไปชมเดินชมบรรยากาศของเกาะลอย ครับฝั่งนี้ก็จะเป็น เทพเจ้ากวนอูนะ นี่เทพเจ้ากวนอูนะครับเนี่ยส่วนนี้ก็เป็นศาลาของ พระแม่กวนอิม นะครับ สวัสดีครับคุณแม่
ลมเย็นมากเลย
ลมเย็นดีไหมมีประมาณบ่ายสองกับบ่ายสามโมงครับ
บ่ายสองอะไร
ใช่ไหม
ตอนนี้มันบ่ายสาม
เนอะบ่ายสามโมงแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงนะครับ น้ำใสนะครับเนี่ยนะ
ตกลงไปอ่ะ
ตรงเลย <laughs> ไปเกาะสีชังไหมเนี่ย เกาะสีชัง ชั่วโมงอ่ะหนึ่งชั่วโมง
แล้วพรุ่งนี้ถ้าเราก็ลง
<laughs> บรรยากาศดีมากนะครับเนี่ย โอ้เสียงคลื่น โอ้รถเอ้ยรถ <laughs> เรือ ฮะ ไม่เสื้อเสื้อสุดท้ายน่าจะประมาณเย็นๆอ่ะ
ก็หนึ่งชั่วโมงก็ไปถึงแล้ว
ตอนที่เราไปตอนนั้นจำได้ไหมว่าประมาณสักห้าโมงเย็นที่เราออกมา ตรงนี้ค่ำพอดี
เออเราไปแล้ว กลับมา ยังไม่ได้ค้าง
ขับมาเย็นไง กลับมาเย็นแล้ว
ไปตอนนี้จะกลับมาตอนไหน
ต้องทำฟาร์มเลยฟาร์มหอยก็ น่าจะเป็นฟาร์มหอยนะแต่น้ำใสมากนะเพื่อนๆด้วย ตกไหมเนี่ย ฝั่งนู้นก็จะเป็นเป็นวัดนะ นะครับที่ข้างหน้าที่เพื่อนๆเห็นนะก็จะเป็นวัดเกาะลอยนะครับ ขึ้นไปข้างบนอีก นะครับ เป็นวิหารนะนะ นี่ เจ้าแม่กวนอิมนะครับ อ๋อหันหน้าออกหน้า ออกท้องทะเลนะครับ นี่จะเป็นเสาก็จะเป็นมังกร ประติมากรรมที่สวยงามมากนะครับ สวยงามมากนะครับ กิเลนนะครับ มองเห็นเรือ เรือประมงนะครับเป็นเรือสินค้าเป็นเรือสินค้าขนาดใหญ่ เดี๋ยวพาเพื่อน
เสือต้นกันอยู่
ต้นสนต้นสนกันยุงไงตัวนี้ เนี่ย
แต่ว่าถ้าตัดให้มันคิ้วเลยมันก็
สวยอยู่ เป็นวัดนะวัด เกาะลอยนะครับ น่าจะพาเพื่อนเดิน เดินเลาะไปนี่แล้วกัน ข้างหน้าเป็น ศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เป็นศาลเจ้าแม่กวนอิม ยอดงามเลย <laughs> ขึ้นไปข้างบนหนึ่ง อ๋อนี่เป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมนะ ขึ้นไหมล่ะขึ้นข้างบนไหม เป็นวัดนะ ฝั่งนี้ขึ้นมาได้นะครับวัดเกาะลอยศรีมหาราชา เดี๋ยวพาเพื่อนขึ้นฝั่งนี้แล้วกัน มีบันไดขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็ทำใหม่นะเมื่อก่อนจะเป็นร้านค้ามีอะไรนะ เหมือนรื้อและสร้างใหม่ นะครับนี่ ก่อนจะมีร้านค้า
ไม่มะขามออก
มีร้านค้ามีอะไรขายโอ้ มีของขายนะครับเหมือนเขารื้อแล้ว กำลังสร้างใหม่นะครับ เดินขึ้นมา บนบริเวณวัดนะครับ เป็น วิหารพระครู ปริยติวราธร หลวงพ่อผิวปนันโทนะครับ สาธุ
อ๋อถ้าเป็นหนูจะย้อนกลับไปใส่สูงอีกตัวหนึ่ง
วิหารหลวงพ่อเกาะลอยครับ โอ้เดินขึ้นมากันเลย โอ้ อืมหลวงพ่อทันใจนะครับ อ้าวที่ฝั่งนี้จะมองเห็น ทะเลนะครับทะเลอีกด้านหนึ่ง สวยนะครับ ไปเดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศกันต่อนะครับเพื่อนๆ โอ้แมวเจ้าแมวเหมียว <laughs> ทำไมหน้าเป็นอย่างนี้
ไม่เจอแล้ว ตัวผู้นะแม่
เราจะเดินลงไปข้างล่างกันนะครับ
มันไม่ไหว
เดินลงเฉยๆนะไม่ไหว
ลงก็ไม่ไหว
<laughs> เดินมาแค่นี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ครับครับ ข้ามมาฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ที่มองไปก็จะเป็นตัวอำเภอศรีราชานะครับ ตึกสูงมากมายเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป เดิน แลนด์มาร์คของ เกาะลอยของศรีราชานะเป็น เป็นสะพานสีม่วงนะครับ นั่นคือน่าจะสวยนะ นั่นคือก็น่าจะสวย นะแต่ ภายในบริเวณของเกาะลอยก็ยังไม่ ไม่แล้วเสร็จอะไรนะครับก็ยังมีการปรับปรุงนะครับ เป็นสะพานลอยน้ำนะนี่สีม่วงๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ข้างหน้าเนี่ยครับ แดดจ้ามากเลยนะสีม่วง อืมสัญญาณแจ้งเตือนความปลอดภัยมันมีธงนะมีธงบอกนะครับเป็นธง บอกว่า ระดับความปลอดภัยนะครับกดอีสีเขียวเลย สีเหลืองระมัดระวังควรหลีกเลี่ยงก็สีแดงห้ามใช้นะ เดินเดินเดินลงไปดู นี่ สวยนะสวยอยู่ เป็นสะพานลอยน้ำไหม
สะพานลอยน้ำนะคะ
หันไป อืมสวยเลย สีม่วง เป็นม่วงสลับขาวนะครับเพื่อนๆสวยนะครับนี่ศรีราชา ฝั่งนี้ก็จะมองเห็น ตัวเมืองศรีราชานะ นี่ <laughs> เออตอนเย็นถ้าอากาศเย็นกว่านี้
ต้องตอนเย็นไม่ใช่
ดีนะแต่ว่า ประมาณนี้ก็ก็โอเคนะจะถ่ายรูปสวยประมาณนี้แสงกำลังสวย มันเป็นสีม่วงสลับขาวนะน่าจะเป็นสี ประจำอำเภอเขาหรือเปล่า นะสวยงามมากนะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่กลางทะเลนะ ทะเลนะครับ พาเพื่อนเดินชมอากาศสักหน่อยนะนะครับนี่ ก็จะ โยกเยกโยกเยกตามตามคลื่นนะ นะสะพานมันจะโยกไป นะครับ อืมถือว่าดีมากเลยนะ อ่าฝั่งโน้นจะเป็นสะพานที่เราขับรถผ่านมานะครับ อ่าฝั่งนี้จะมองเห็นเกาะลอย ฝั่งนี้ย้อนแสงไปหน่อยนะไม่ค่อยสวย ตอนเย็นคนน่าจะเยอะนะ เย็นๆคนน่าจะเยอะ มันย้อนแสงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถือว่าเป็นบรรยากาศ ดีมากนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยว พาเดินไปสุดนู่นแล้วเดินกลับว่ามีนกอะไรไหม นกตัวสีขาวนะครับมองไกลๆ ไกลนะครับ ระยะทางก็ไกลนะ จากจากฝั่งที่เขาทำมาก็สุดนี้ก็น่าจะประมาณสักร้อยเมตร เกือบสองร้อยเมตรได้นะ นี่เราก็เดินเล่นอยู่ จะมี ทุ่นลอยน้ำนะครับ น่าจะเป็นการทำประมงนะครับแล้วก็จะมี คนมาหาตกปลา ตรงนี้น่าเป็นสวนสาธารณะนะครับที่ พักผ่อนหย่อนใจนะ โอ้นะครับเพื่อนๆก็มาสุดละ ตรงนี้จะเป็น บริเวณกว้างหน้านกอะไรนะ นี่กว้างอยู่นะครับนี่ นะ ก็จะมีคลื่นซัด ทำให้โยกเยกหน่อยนะ โครงเคลงคงเคลงหน่อยนะก็เดิน เดินเล่นกันได้นะครับเพื่อนๆนี่ แต่ลักษณะแล้วอยู่นานไม่ได้นะครับก็ ก็มันคลื่นมันซัดมันก็เลยจากแบบโคลงเคลงโคลงเคลงหน่อยนะ ตรงนี้ก็ไม่เสาเหมือนกันนะครับเสายื่นมา แต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อนะ <laughs> อยู่นานไม่ได้นะจะเวียนหัว ลมเย็นดีนะ <laughs> เพื่อนเดี๋ยวเราเดินกลับละ คนก็กำลังทยอยมานะตอนนี้บรรยากาศกำลังดีมากนะครับตอนเย็นๆนะครับ มองไปเห็นทะเลนะฝั่งนี้
คือเฮาลืมของหั่นน่ะ
ขนาดลมไม่ค่อยแรงนะยังแบบ ยังโคลงเคลงโคลงเคลงเลย ถ้าลมแรงอะไรเป็นแรงก็จะมีแบบธงเตือนไงใช่ไหมมันเป็นธงสีเขียวที่อยู่ อยู่ก่อนที่เราลงมานะครับมีเจ้าหน้าที่นั่งเฝ้าอยู่ นะครับ นะมาเพื่อนๆก็ ใครผ่านไปผ่านมาแถวๆนี้นะแถวศรีราชาเกาะลอยก็แวะกันมาท่องเที่ยวได้นะครับ นะครับแถวในเกาะลอยก็กำลังปรับปรุงนะครับ เพื่อให้รองรับนักท่องเที่ยวได้นะครับหรือว่าจะวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ จะข้ามไปที่เกาะสีชังเราก็มาจอดรถที่เกาะลอยได้แล้วก็นั่งเรือไป บรรยากาศดีมากนะครับเนี่ยแถวเนี้ย นี่นะครับ โอเคครับนี่ครับ เกาะลอยศรีราชา นะครับ เพื่อนๆก็ประมาณนี้ละกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับน้าอุ๋ยกระเที่ยว นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม